เขา
ใช่
เจ้านายใช้มาผมก็มา
ไม่ใช่ใบปิดเนี่ยพี่ใครคนทำเนี่ยทำมาปิด
คือเขาไม่คำสั่งการปิด
มันไม่มีอะไรเลยเอกสารหลักฐานอะไรไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
น้ำล้างมือหน่อย
เพราะว่า
ผมตอบไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะเพราะผมรู้อย่างเดียวว่าเขาใช้ให้ผมมาดูว่าใครจะรื้อเท่านั้นเอง
เราก็อยากรู้ว่าใครใช้พี่มาดูว่าใครจะรื้อแสดงว่าเขาเป็นเจ้าของใช่ไหม
ก็ไม่รู้
ใครใช้พี่มาดูว่าใครจะรื้อ
ก็
ใครใช้พี่มาดู
เรียกใครจะรื้อ ครับผมไม่ตอบ
เอ้า ถามพี่ว่าพี่เป็นใครช่วยถ่ายหน่อย ว่าคุณซีถามเขาทุกครั้งที่มีปัญหาว่าเขาเป็นใคร
ที่เป็นใครไม่รู้นะเนี่ย
เขาก็ไม่ตอบเขามีหน้าที่อะไรแผนกอะไร
ได้ครับ
เขาก็ไม่บอก
แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
เอ้าเป็นผู้ค้า
ผมเป็นผู้ค้าไง
เออ
เป็นผู้ค้า แล้วน้องมาคุยกับพี่น้องรู้เปล่าพี่เป็นใคร
ผมก็ไม่รู้คุณเป็นใคร
แล้วน้องมาคุยทำไมอ่ะแล้วน้องเป็นใคร
ผมก็ยังไม่สงสัยเลยว่าคุณเป็นใคร
น้องเป็นใคร เอ้าถ้าคุณเดินเพ่นพ่านอะไรเงี้ยไม่เตะตาอย่างเงี้ยไม่น่าสนใจอย่างงี้พี่ก็ไม่ได้อยากสนใจว่าน้องเป็นใคร
ผมก็ไม่สนใจไงว่าผมยังไม่ถามเลยว่าคุณเป็นใคร
ใช่ คือพี่อ่ะ ไม่ได้มาเถียงไร้สาระแบบเด็กๆพี่คุยว่า อันเนี้ยเป็นของใคร
ผมก็ไม่ทราบผมรู้อย่างเดียวว่าเขาให้ผมมาคอยดู
นี่นะ ฟังไว้นะคะรั้วนี้คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่การรถไฟเขาไม่ทราบว่ารั้วนี้เป็นของใครไม่มีเจ้าของไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นจบ ไม่ใช่ของการรถไฟก็เอาออกแค่นั้นเอง
เอาออกเอาออก